ภารกิจตามหาเสี่ยแป้งต้องล้มเลิกนะครับ โดยแต่ว่า สภาพ ภูมิประเทศนะครับ มันลำบากนะครับ เพราะว่าจะเป็นเส้นทางสายน้ำตลอดตลอดสายเลยครับ เส้นทางลำบากกับเราเพราะเราต้องเดินไกลครับ ต้องเดินเท้าครับต้องใช้เวลา สองวันนะครับกว่าจะเดินถึงข้าวมาถึงข้างในนี้ครับ อันนี้ยังเดินอีกได้ไกลนะครับ นี่จะเป็นส่วนน้ำตกข้างหลังนี้นะครับ ข้างบนนู้นก็เป็นน้ำตกนะครับ วันนี้ก็จบภารกิจเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเราไปเจอร่องรอยแต่ว่าไม่ใช่ของเสียแป้งนะครับ อาจจะเป็นของชาวบ้านนะครับ แต่ว่าขามาหาขามาหาของป่านะครับ พอเราเจอร่องรอยการทำอาหารนะครับ อยู่ริม สายน้ำข้างบนนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็มีครับจะมีส้นแต่ว่า เป็นที่พักพิงนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นของใครเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีร่องรอยทิ้งหลักฐานไว้นะครับ ว่ามีเศษอาหารปลากระป๋องแล้วก็ซองมาม่านะครับแล้วก็ซองบุหรี่ครับ เยอะครับข้างบนนี้นะครับ อ่าวันต่อไปครับเราก็จะเข้ามากันอีกที่นะครับ โอเคครับ ผมสวัสดีครับ